กับหลวงพ่อพยอมกันนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
นมัสการค่ะ
เจริญพรสวัสดี
ครับ วันนี้อากาศที่วัดสวนแก้วเป็นไงบ้างครับหลวงพ่อ
พอดีไม่ร้อนไม่แล้วก็ฝนจ้าก็ไม่ตก
อ๋อ
ค่ะ
เรียกว่าอากาศสบายสบายก็คนก็มาเที่ยวกันเยอะ
ครับ
ค่ะ
สามวันนี้บวกกันสามเด้งด้วย วัน
อืม
อืม
เฉลิมพระชนมพรรษา วันตรุษจีนอากาศ
ครับศาสตร์
ศาสตร์
จีน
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 แล้วก็ตรงกับวันพระ
ครับ
โอ้สามสามเด้งเลย
อืม
คนเลยมาวัดกันเพียบเลยงานนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับรู้สึกว่าปี
ก็ปัดเยอะมากๆ
ปีนี้เป็นปีที่พิเศษจริงๆนะหลวงพ่อวันแม่วันศาสตร์จีนแล้วก็วันพระ
เออตรงกันพอดีได้ไงไม่รู้
อ๋อแล้วก็พระจันทร์เต็มดวงสวยด้วยนะครับเมื่อคืน
ใช่
อืม
ก็เลยมีอะไรมูลๆกันเยอะแยะ
อ๋อ Full Moon Party ใช่ใช่ใช่ค่ะหลวงพ่อ
<laughs> ฟูมูลปาร์ตี้
เห็นว่าคนไปเยอะมากนะคะ
เออ ใช่ใช่ที่เกาะพะงัน
บรรยากาศ
เพราะว่าคึกคักมากเลย
ครับอะไรที่มันสวนทางกับทางธรรมนี่รู้สึกมันจะคึกคักนะหลวงพ่อ
ค่ะ
ใช่ คนในโลกเนี้ยรักสนุกมากที่สุด
ค่ะ
เออ
ทำให้รักสนุกนะ
ครับ
ผับขับตาก็ ไม่ค่อยเกิดไฟไหม้ไม่ค่อยเกิดอะไร
อืม
อืม
แต่นี่อย่างว่าเนี่ย
ค่ะ
สนุกท่วมหัวใจ
ค่ะ
ครับ
อุ๊ยแต่
แต่ว่าเอา
ค่ะ
ก็ยังแฝงด้วยธรรมะบ้าง
ค่ะอุ๊ยแต่
อืม
เล็กน้อย
หลวงพ่อค่ะแต่หลวงพ่อค่ะมีมีแนวคิดออกมาล่าสุดนะคะว่าจะมีการให้เปิดผับบาร์ได้ถึงตีสี่แต่ว่าจะจัดเป็นโซนนิ่งเฉพาะเอ่อเป็นพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะจริงๆอะค่ะ ไอเดียนี้เป็นยังไงคะหลวงพ่อถึงตีสี่
ก็ยังไงคนเขาจะเที่ยวเขาก็ต้องเที่ยว
อืม
อืม
เท่าไหร่เขาก็เที่ยว
หรือหรือเรา
แน่นอนถ้าเที่ยวไม่จุใจเขาก็ไม่อยากไป
เราเสนอทางเลือกอีก
อ๋อ
คือ
ทางหนึ่งไหมหลวงพ่อ
ฮะ
เราเสนอทางเลือกเข้าวัดถึงตีสี่ก็ได้
ไม่ไม่มี ไม่มี แค่หกทุ่มก็วัดก็จะหลงเหลงเนี่ย
ค่ะ
เออ
อุ๊ยแต่ช่วง
อาตมานึกถึงตอนอยู่สวนโมก
ค่ะ
ก็มีนะท่านอาจารย์เทศทั้งคืนเลย
ครับ
คืนหนึ่งสามกันสี่กันเนี่ย
อืม
คนมันมีลุกประเทศตอนตีหนึ่งกันหนึ่ง
อืม
แล้วก็ใกล้สว่างตีสี่กันหนึ่ง
อืม
สองทุ่มกันหนึ่ง รวมแล้วสามกัน
ครับ
คนก็ฟังกันปฏิบัติธรรมกัน
ค่ะ
อยู่กันยันเกือบสว่าง
โอ
เออ้
เกือบสว่าง
หลวงหลวงพ่อเคยเจอมานักเที่ยวเที่ยวจนถึงสว่างแล้วก็มาใส่บาตรกับพระอะไรแบบเนี้ย
โอ้ยตีสี่นี่น้องมันเป็นเวลาเสร็จจากเที่ยวก็นอนแล้ว
เออ
แต่ว่าตอนมีอยู่ครั้งหนึ่งเมื่อสมัยก่อน
ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยสามสี่ปีเนี่ย เวลาวันวิสาขมาฆะเนี่ย พวกที่เที่ยวดึกๆหรือหรือพนักงานอะพนักงานบริการในเธคผับขับบาร์เนี่ย
ค่ะ
จะมาเวียนเทียนช่วงไหนรู้ไหม หกทุ่ม
ค่ะ
หกทุ่ม
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งอ๋อ
อืม
มาตีหนึ่งตีสองเพราะว่าไอ้เธคผับขับบาร์สถานเรื่องลมตอนนั้นก็ให้เลิกแค่หกทุ่ม
เลิกแล้ว อ๋อ
ตีหนึ่งเขาก็จะมาเวียนเทียนที่วัด
ค่ะ
อืม
แต่ก็มาแบบมีสติอยู่ใช่ไหม <laughs>
<chuckles>
ไอ้ไอ้ที่พวกมานี่เป็นพวกไอ้นั่น พวกบริการ
อ๋
พวกคิดดีพวกคิดดี
มาให้บริการ
อค่ะ
อืม
เจ้านักพนักงานบริการ
อ่าครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นักเที่ยว
ครับ
ค่ะ
เออ
ไม่ใช่นักเที่ยว
ครับคราวนี้หลวงพ่อในช่วงเข้าพรรษาเนี่ยมันก็มีคำถามเกิดขึ้นนะครับกับประชาชนเหมือนกันว่าเอ๊ะกิจของสงฆ์เนี่ย ยังออกบิณฑบาตได้ไหมหรือว่าบางทีพระขับรถไปรับกิจนิมนต์เพราะว่าฝนตกอะไรพวกนี้เนี่ย แบบนี้ยังทำได้ไหมครับในช่วงเข้าพรรษา
เอ่อช่วงเข้าพรรษาเนี่ยเขามีกฎห้ามว่า หนึ่งห้ามออกก่อนอรุณรุ่ง
ค่ะ
หรือแสงเงินแสงทองขึ้นขอบฟ้า
อืม ครับ
ถ้าไปก่อนออกก่อนนี่ก็เรียกว่าขาดพรรษา ส่วนบิณฑบาตเนี่ย ไปได้เป็นปกติแต่ขออย่าให้ไปก่อนที่
อื ม
แสงเงินแสงทองขอบฟ้าหรือดูลายมือเห็นเนี่ย ยังไม่ไปไม่ได้
ครับ
แล้วก็โอกาสที่จะไปนอกในพรรษานี้ก็มีนะ พุทธเจ้าอนุญาตแต่อย่าเกินเจ็ดคืนไปค้างคืนที่ต่างจังหวัดได้
ค่ะ
อ๋อครับ
กรณีหนึ่งไปเยี่ยมโยมพ่อโยมแม่ซึ่งป่วยหนัก
อืม
ไปให้สติให้อะไร แล้วก็สองไประงับอธิกรณ์ คือลูกศิษย์อยู่ต่างจังหวัดเกิดทะเลาะกัน พระที่เป็นครูบาอาจารย์ไปห้ามไปเตือนไปอบรมสั่งสอน ไประงับ เรื่องจะเกิดไม่ดี ไม่ได้ หรือว่าชาวบ้านอยากทำบุญใหญ่รวมตัวกันจังหวัดอุบลอาตมาอยู่นนทบุรี ก็สัปปะหะไปได้แต่ต้องไม่เกินเจ็ดคืน
ค่ะ
ครับ
เจ็ดวันต้องกลับมาที่วัด
อ๋อครับครับ อืมเพราะฉะนั้นญาติโยมก็จะได้เข้าใจเรื่องของกิจของสงฆ์ในช่วงเข้าพรรษากันนะครับแล้วเรื่องการขับรถล่ะครับหลวงพ่อการขับรถพระขับรถเองได้ไหม
ไอ้กับรถนี่ครับ คณะสงฆ์เขามีกติกาแล้ว
ครับ
นอกจากพระหัวดื้อ
โอ้เหรอฮะ
พระ หัวดื้อ
อืมอืม
กติกาก็มีแล้วก็ไม่ให้ครับ
อ๋อครับครับ
ไม่ให้ครับ
อืมแล้วแบบนี้เนี่ย
เขามีกติกาแล้วเพราะว่าเกิดมีพระขับแล้วไปชน หมาชนคนเนี่ยมันแลอุจจาระมันแล
อืม
ค่ะ
หน้าสังเวชอะไรเงี้ย
ครับ
เขาก็มีห้ามมานานแล้ว
ฮะ
ห้ามมาหลายปีแล้ว
ค่ะแล้ว
แต่ยังมีหัวดื้ออยู่ ยังมีหัวดื้ออยู่
ตาม ตาม ตามกฎระเบียบของ ของพระสงฆ์แล้วถ้าฝ่าฝืนจะมีบทลงโทษยังไงเหรอคะ
เขาก็ตักเตือนไปก่อนข้อแรก แล้วก็มาคาดโทษ ถ้าอยู่วัดใด เจ้าอาวาสวัดต้องรับผิดชอบ
อืม
ถ้ายังดื้อรั้นอีก อัปเพหิคือต้องให้ออกจากวัดไป
ครับ
ต้องให้ออกจากวัดไป
อืม เพราะฉะนั้นจะเห็นบางทีพระที่อยู่ต่างแดนก็จะมีเหตุผลว่าเนื่องจากว่าสถานที่มันไกลเวลาจะไปจับจ่ายซื้อของอะไรเนี่ยมันลำบากไม่มีคนบริการก็จำเป็นอาจจะต้องขับรถไปเองแต่ว่าไอ้นั้นเมืองนอกที่ที่พอจะฟังได้ใช่ไหมครับหลวงพ่อ
อ่า
แต่บ้านเรา
เป็นเป็นข้ออ้าง ถ้าบรรพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
อ๋อ
มีคนภาวนาจะขับรถให้เยอะแยะไป
อ
อื
แสดง
ื
ม
ว่า
ม
เป็นพระอาภัพเหลือเกิน อาภัพคนรับใช้บริการ
อ๋อครับ
อุปถาก
ค่ะ
ครับ
อุปถัมภ์ไม่มีเลย
แม้ว่าจะอยู่ที่ไหนก็
ไม่มีอุปถากอุปถัมภ์ถือว่าไม่ไหวแล้ว
อ๋อครับครับอืมครับ
เป็นเรื่องที่ แสดงตัวว่าไม่มีใครที่จะมารับใช้บริการอะไรให้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
แสดงถึงว่าพฤติกรรมคงไม่ได้ ไม่ได้เรื่อง
ค่ะ หลวงพ่อคะ อย่างนี้เนี่ย พระ พระที่ขับรถแล้วสมมุติว่าไปเกิดอุบัติเหตุหรือชนคนแบบนี้ค่ะ ใช้กฎหมายเดียวกับประชาชนทั่วไปไหมคะ หรือ
ไปเหมือนกันเลยติดคุกเหมือนกัน
อืม
อ๋อ
ต้องใช้ค่าใช้เสียหายเหมือนกัน
โอ้
ครับ
ค่ะ
ไม่ได้เหนือกฎหมายด้านนี้ได้เนี่ย
ค่ะแล้วกลับมาบวชใหม่ได้อีกไหมคะ
ฮะ
ถ้าติดติดคุก
ถ้าเขาตายถ้าเขาตาย ก็ไม่น่าจะได้บวชแล้ว
อ๋อ
เพราะว่ามันก็ฆ่าคนคนหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
หรือหรือแม้แต่มีความผิดทางกฎหมายอะไรพวกนี้ก็ไม่ สามารถ
ทีนี้เดี๋ยวนอเดี๋ยวนี้ จะบวชยากมาก
ครับ
เขาจะมีให้ ผู้การผู้กำกับตรวจสอบ
อืม
ว่ามีคดีอะไรบ้าง ถ้ามีคดีนี่พระอุปัชฌาย์ก็จะไม่บวชให้
อืมครับครับ
อืม
ก็จะไม่บวชให้
จะมีการสอบประวัติด้วย
ค่ะ รวม รวมไปถึงเรื่องของยาเสพติดด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ที่เขา
หลวงพ่อคะ
ใช่แน่นอนเลยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยตัวนี้
อืม
อ๋อ
ครับ คราวนี้หลวงพ่อในเรื่องของมิจฉาชีพเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาเขาจะทำผิดกฎหมายเนี่ยมันก็จะหาทุกช่องทางที่จะให้หลุดรอดหลุดพ้นจากกฎหมายหรือว่าตำรวจที่จะไปจับ ศาสนานี่ก็จะเป็นอีกมิติหนึ่งเหมือนกันที่มีมิจฉาชีพเนี่ยแอบเข้ามาแล้วก็ทำไม่ดี
ใช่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  วันนี้ก็จะมา จะมาซุกตัวแฝงฟอกตัว
ค่ะ
อืม
อยู่ในศาสนาอยู่เรื่อยๆ
ครับ คราวนี้เวลามันเกิดเหตุเนี่ยหลวงพ่ออยากจะเตือนสติพี่น้องประชาชนอย่างไรดีครับว่าอย่าเหมารวมเรื่องของพระทุกรูปว่าจะเป็นแบบนี้ฮะ
อ๋อญาติโยมก็ต้องรู้จักแยกแยะ แต่มาเหมาเข่งกันไม่ได้
อืม
มันไม่เหมือนปลาทู ต้องต้องแยกแยะได้ว่า เขาทำอย่างนี้ ไม่เหมาะสมไม่ควรก็ ว่าไปแต่ละองค์อ่ะ
ครับ
ค่ะ
คือมันเดี๋ยวนี้มันต้องยอมรับว่า มันไม่มีสถาบันใด ที่จะไม่มีคนคนนี้แทรกแซงเข้าไป ทหารตำรวจก็มีพนักการเมืองการเมือง
อืม
มีทั้งนั้นแหละ มีตามแม่นักการเมืองก็มี ที่ไหนใช้ได้ใช้ไม่ได้
ครับ
แต่โยมก็ยังรู้จักเลือกนี่ ถ้านักการเมืองแย่ๆก็ไม่เลือกเข้าใช่ไหม
อืม
ค่ะ
นั่นก็เหมือนกันพระแย่ๆ เป็นพระที่ดูไม่ไม่งามไม่ดีอะ
ครับ
เราก็ไม่ควรจะส่งเสริม เราก็ต้องปล่อยให้เขาได้รับรู้สึกตัวบ้าง
อืม
ค่ะ
ไม่อย่างนั้นก็เสียหาย ไป ทำสนับสนุน สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวร ท่านเคยพูดว่า ถ้าเราไม่ช่วยกัน ก็เราก็เราส่งเสริมโจรให้ปล้นศาสนา ปล่อยให้เขามาทำมาหากินแอบแฝงซ่อน ตัวหนีคดีอะไรต่างๆ เพราะนั้น สมเด็จพระญาณสังวรท่านเคยเป็นสังฆราช ท่านเคยบอกว่าช่วยกันช่วยกัน
ค่ะ
ไม่เป็นบาปไม่เป็นบาป แต่เป็นบุญด้วย
ค่ะ
อืม
โอ้ได้ความรู้มากๆ
คราวนี้ใน ในเรื่องของพระที่สมควรแก่การเคารพบูชาเนี่ยหลวงพ่อมันก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งนะที่ประชาชนมักจะคุยกันเรื่องนี้เหมือนกันว่า บางทีพระที่เราคิดว่าเป็นพระดีๆเทศเก่งๆแล้วก็มีตำแหน่งทางสงฆ์ค่อนข้างสูงๆเนี่ย ปรากฏว่าพอถึงวันหนึ่งเกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนก็แทบจะไม่เชื่อทั้งๆที่มันจำนนด้วยหลักฐานเรื่องพวกนี้เนี่ยเออหลวงพ่อให้ข้อคิดยังไงดีครับ
อืม แต่ แต่ เขา สมัยก่อนนี้ก็เรื่องยันตระ พุทโธ อย่างเนี้ย คนพระที่โอ้คนนับถือมาก ไปไหนคนล้นหลามเลย แต่แล้วจู่ๆก็เกิดคดีขึ้นมา
อืม
ค่ะ
อันนี้พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า บางช่วงเนี่ย ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ย เหมือนจะหลุดจะพ้น แต่ มันมีโอกาสกลับกำเริบได้ มีกำเริบโดยโรคภัยไข้เจ็บก็มี
อืม
เป็นกำเริบโดยการขาดสติเผลอเลอหรือ มันมีอะไร โอกาสมันให้ โอกาสให้ที่จะชั่วจะเลวจะเป็นสีกาจะเป็นเงิน อะไรพวกเนี้ย
ค่ะ
ครับ
มันมีโอกาสเพราะฉะนั้นก็กำเริบสิพลาดขึ้นมา เกิดผิดพลาดขึ้นมา อย่างเนี้ยเราที่ไป อะไรดีล่ะท่านก็บอกว่า ถ้าเขาพลาดเราจะกระทืบซ้ำก็ไม่ดี
อืม
ค่ะ
ถ้าเขาพลาด เราก็ ค่อยๆค่อยๆ ถ้าเขาพลาดบนถนนหนทางเส้นทางของศาสนา ก็ช่วยแคะช่วยเขี่ยช่วยลาก ให้เขาออกไปนอกทางซะ
อืม
มีหน้าที่อยู่อย่างนี้
ครับ
ค่ะ ค่ะ หลวงพ่อขาไหนๆก็เมื่อวานนี้เป็นวันแม่แห่งชาติควันหลงหน่อยค่ะ อยากให้หลวงพ่อเอ่อเทศน์ธรรมนะคะ เกี่ยวกับวันแม่การการรู้บุญคุณค่าน้ำนมของของคุณแม่อะค่ะ
ก็ต้องบอกว่าคนเราเนี่ย ถ้าสำนึก ในความเป็นบุญคุณกันไม่ได้ ท่านบอกว่าเครื่องหมายความเป็นมนุษย์มันจะหลุดจะหายไปเลย เพราะมีบาลีว่า นิมิตตังสาธุรูตัญญูกตเปกเวทิตาเนี่ยนิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ถ้า เราไม่ได้สำนึกไม่รู้สึกเป็นบุญคุณ ถ้าเราเกิดมาอยู่มาได้เนี่ยมันอยู่มาได้ด้วยยังไงอ่ะ ที่อยู่นี้มันเริ่มมีเรื่องแปลกเมื่อโยมมาเล่าให้ฟังว่า ลูกสาวก็ส่งเรียนจบด็อกเตอร์ แล้วก็ใช้แม่ซักผ้า
อืม ค่ะ
พอใช้ซักผ้าแล้ว แม่ก็บอกโอ้ยตายส่งเรียนจบเลยก็ตายหาเงินหาทองให้เรียน ยังมาใช้แม่ซักผ้าอีก แกนี่ไม่รู้บุญคุณฉันเลย ปรากฏว่าลูกเถียงเลย
ค่ะ
แม่ที่ไม่รู้จักบุญคุณฉัน
อืม
เอ้ารู้จักบุญคุณไง ก็ตอนที่ไปรับปริญญาเนี่ยฉันอุตส่าห์เรียนแทบเป็นแทบตาย
อ๋อ
หนูประหยัดเรียนแทบเป็นแทบตายแล้วแม่ได้หน้าได้ตาวันที่ไปถ่ายภาพวันรับปริญญาเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ไม่รู้สึกว่านี่เป็นบุญคุณเลย
อืม
โอ้ฟังแล้วก็แปลกประหลาด
ค่ะจุกเลย
อืม
ค่ะ
พลิกโลกพลิกแผ่นดิน
แม่ อืม
มันมีอย่างนี้เกิดขึ้นได้
ครับ
แล้วก็เมื่อเร็วๆนี้มีอีกข่าวหนึ่ง
ค่ะ
แม่ แม่มีทุกข์มาปรึกษาลูก แทนที่จะปลอบใจแม่ แม่ก็ไปโดดน้ำตายที่จบกูแล้วรู้แล้วไป
โอ้โฮนี่ นี่เรื่องจริงใช่ไหมคะหลวงพ่อ
อืม
อ่าก็เป็นเรื่องจริงเลย
โอ้โฮ ค่ะ โอ้
ไม่น่ามันไม่น่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
แต่มันก็มีขึ้นมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ โอ้ กว่า กว่า กว่าคุณแม่จะเลี้ยงเรามาจน จนโตนี่ ก็ลำบากมากมาย ไหนจะอุ้มท้อง เก้า เดือนด้วยนะคะ
แต่มีวานนี้มีมีมามาเทศเรื่องนี้ ว่า ได้ดูข่าวไหม ตอนเนี้ย เขาทำการ วิเคราะห์ทางแพทย์เนี่ย
ค่ะ
เขาบอกแม่เนี่ยเป็นหมอจำเป็น ยามลูกเจ็บป่วยลูกติดโควิด ธรรมดาเขาก็จะไม่อยากเข้าใกล้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่แม่ไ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 ด้ ไม่ได้คิดอะไรมาก คอยตรวจคอยดูคอยสังเกตอาการไปพาไปโรงพยาบาล
ค่ะ
ยังยังโอบยังอุ้มทั้งทั้งที่รู้ว่าลูกติดโควิด
อืม
ใช่ เห็น เห็นบ่อยนะคะข่าวแบบนี้
นี่เป็นหมอเป็นหมอจำเป็นเป็นหมอจำเป็น
ค่ะ
เมื่อวานนี้ก็ไล่ถาม ไล่ถามคนที่มาฟังเทศว่า นี่เขาเปรียบแม่เหมือนอะไรพวกเราเราเปรียบได้เยอะเหมือนสมัยโบราณไหม
ค่ะ
ที่ว่าเอาแผ่นฟ้าเป็นกระดาษ เอาน้ำในทะเลมา น้ำหมึก
ค่ะ
เอาอะไรมาเป็นปากกา
ค่ะ
พรรณนาคุณแม่กันเนี่ย เขาพรรณนาก็ไม่รู้จะจบ ไอ้พวกเรานี่ลองพรรณนาที่
อืม
เชื่อไม่ได้แค่อย่างสองอย่าง พ่อแม่เหมือนอะไรเหมือนอะไร
<chuckles>
อ่า
ได้สองอย่างเอง เป็นพระ
<laughs>
<chuckles>
ของ ไอ้สองสามข้อตันแล้ว
ครับ
เอกมาวานก็เลยบอกว่า ปีมันมีมาก่อนเป็นพรหมของบุตรเป็นครูคนแรกของลูก
ค่ะ
สอนเดินสอนกินสอนนอนถ่ายสอนคนแรกเลย
ค่ะ
สอนโดยไม่เอาหน่วยกิต ไม่คิดค่าเทอม วานนี้ประเทศคนก็ฟังกันดีแล้วก็บอกว่า ดูสิ มนุษย์เราเนี่ยนะ มีที่ไหนครูเนี่ย ยังไงโรงเรียนเอกชนโรงเรียนรัฐก็ต้อง คิดค่าเทอมค่าหน่วยกิตกัน
ค่ะ
แต่สอนด้วยไม่นานแต่สุดท้ายก็ตกว่า แม่เนี่ยเหมือนธนาคารเอกของลูก ไม่ต้องฝากเงินเลย
<chuckles>
อ่า
เงินไม่ได้ฝากแต่เบิกไปเรื่อย
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
สลิปเบิกสลิปเบิกถ้าได้ทำเป็นกองกองเลยก็
ค่ะ
เป็นกองเลย
ครับ
กู้ธนาคารยังต้องใช้นะคะ บางทีกู้แม่นี่ไม่ต้องใช้เลยนะคะ <laughs>
<laughs>
ไม่ฝากไม่ฝากด้วย กู้ด้วยแล้วก็ไม่คืน
เออ ไม่เคยอีกต่างหากอ่า
ค่ะไม่คืนอีกต่างหาก
อ่าก็
เป็นที่พึ่งทุกอย่างจริง
เผื่อคุณผู้ฟังตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้กับแม่ได้ภาคภูมิใจหรือว่ามีความสุขนะฮะผมว่าเชิญชวนไปวัดสวนแก้วดีกว่านะครับหลวงพ่อช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างครับถ้าเกิดพาแม่มาที่วัดสวนแก้ว
ๆค่ะ ค่ะ
ก็เทศทุกวันอาทิตย์และเมื่อวานเพิ่มเทศวันแม่
ค่ะ
ขึ้นมาอีกธรรมดาทุกวันอาทิตย์เทศ แต่เฉพาะในพรรษานะพอออกพรรษาแล้ว ก็จะเทศต้นอาทิตย์ต้นเดือน เมื่อวานนี้เทศเพิ่มก็คือวันแม่อย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ก็จะเทศเพิ่มขึ้นมาอีกวันนึง
อืม ครับแล้วเดี๋ยวนี้หลวงพ่อเวลาเทศนี่มี มุกมีเสียงหัวเราะอะไรสอดแทรกให้เป็นสไตล์หลวงพ่อ
ตอนนี้ เดี๋ยวนี้เราจะไม่มีการเทศข้างเดียวอะ
อ่า
มีกระเซ้าเย้าแย่บ้างถามบ้าง
อ่า
ค่ะ
ครับครับ
มีโต้ตอบบ้าง
ฮะ
ค่ะ
ให้โอกาสถามบ้าง
อ่าครับ
อืม
คือให้ครบรถครบ
ครับ
ค่ะ
วงจรในการที่จะถ่ายทอดให้เขา
อืม
ค่ะ
ถ้าไปเทศข้างเดียวอย่างเดียวเขานั่งฟังเดียวก็หลับ
อ๋
<chuckles>
มันต้องมีถามบ้าง
อ
ค่ะ
กระตุ้นถามบ้าง
ครับ
ค่ะ
อืมหลวงพ่อเรียกว่า
ทำให้เขาตื่นตัว
ปรับปรับ
ให้เขาตื่นตัวในการฟังอยู่เรื่อยๆ
ครับหลวงพ่อสามารถปรับให้ได้เขาเรียกว่าเข้ากับสถานการณ์ต่อไปนี้ไม่ใช่ว่าให้ทำข้างเดียวแต่ฟังปัญหาแล้วก็มาแก้ปัญหาด้วยธรรม
อ่า
อ๋อนะครับวันนี้กราบนมัสการขอบพระคุณนะครับหลวงพ่อครับ
เจริญพรสวัสดี
ครับกราบนมัส
นมัสการค่ะ
หลวงพ่อพยอม